ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม นะครับ วันนี้เดินทางนำกันครับ เบิ่งครับ เบิ่งทางหน้ามีหยังครับ พุ้นมืดอึครึ้มมาเลยครับพุ้น มายายครับ มืดตึ๊บเลย เริ่มแล้วครับ เริ่มทยอยตกแล้วครับ มืดหมดเลยครับนี่ ตอนนี้ ครับ เดินทางนำกัน ไปเรื่อยๆ นำกันครับผม เบิ่งฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก ข้างหน้ามืดเลย บ่ฮอดบ้านซ้ำ ก่อนแดดออก ทั้งแดดทั้งฝน ฝนตกจังซี่ก็ระมัดระวังเด้อครับ ขับขี่ปลอดภัย บ่ต้องไปเร็วครับ โอ้ บักตัวนี้ไหม ขับรถบ่รู้เรื่องรู้ราวเลย โอ้ จะฝ่าไปไส คนไปเนาะ มืดหลาย ถนนบ่ดีปานใด เบิ่งฝนตกนำกันเด้อครับ เด้อเอ้ย ฝนตกแดดออก แต่ว่าหน้าก็มืดตึ๊บเลยพุ้น โอ้ เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ มันก็บ่ดี โอ้ย ป๊าด มืดเลยพี่น้องเอ้ย สนามบ่เห็นลุงเลยบ่นะ เบรก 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 มันมืดครับคุณ โอ้ บ่เห็นทางเลยครับพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าลมแรงมาก ลม
เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 โอ้ นี่หาหม่องจอดข้างทางบ่เนี่ย คือตกมืดครับแท้
ปัด
ระมัดระวังเด้อครับพี่น้อง ทางไกล ทางไกล ขับรถ แต่มาแต่ฝนตกก็ให้ระวังนะครับ โอ้ เสียงฟ้าฮ้อง กล้องอาจจะสั่นหน่อยหนึ่งเด้อครับ ตกแฮงอีหลีครับเลยตอนนี้ ทั้งฟ้าทั้งฝนไว้ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ถึงแยกเลยนะ แล้วก็บิน สี่แยกกบินครับ ผม น้ำท่วม น้ำขังแล้ว ตกแป๊บเดียวน้ำขังเลยเนาะผม
เดินตกแรงมาก มาถึง
ครับ หน้าก็มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ครับผม อ๋อ บุญ บุญ โด่ง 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 โด่งเลย น้ำขัง ครับ ปลอดภัย ปลอดภัยครับพี่น้อย ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 ครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยครับทุกคน ถนนฝนตกมันก็อาจจะลื่นหน่อยนึง ค่อยๆ ไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ โอ้ ย่านฟ้าเหลี่ยม จั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel นำเด้อครับ พี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับ